จะมันเสียงใครเสียงมาร์ตินเหรอ หรือเสียงใครวะ ไม่กูหูกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย หลอนหูจัดช่วงนี้ไอ้เหี้ย ยังไม่มาพี่โน ให้รอนานเกิน
เสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆ
สวัสดีเนาะ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับผม
เออ
สวัสดีครับ
โอ้ยดีซีเหรอ
ได้ครับลุง
พี่โนไปยังเนี่ย
ได้แล้วสักครู่ครับลุงเดี๋ยวเราสักครู่
ให้แขกรอนานเกินพี่โนอ่ะ เดี๋ยวพวกเรามานี่พวกเรามานี่พวกเรามานี่ นั่ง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  ดีว่าภารกิจมาดิ วันนี้เรามีภารกิจอะไรน้อง
Mission วันนี้ พวกเราต้องไปมีภารกิจไปตั้งถิ่นฐานรกรากบนดาว SO 482
หุย
ในกาแล็กซี่ แอนโดรเมดา
หุย กี่ล้านปีแสงอะที่เราต้องเดินทางอะ
เพื่อ เราจะเดินทางผ่านรูหนอนที่
หุย
42 SO
แล้วรูตูดอะ
ไปโผล่ที่รูตูด 18 เม็ดลิสีดวง มันเป็นโค้ดลับอันนี้ หลังจากที่เราทำการตั้งรกรากเสร็จแล้วให้ทำการ ระดมพลเพื่อไปกำจัด ชาวบ้านพื้นเมืองบนดาวดวงนั้นให้สิ้น อย่าให้มีเหลือ แม้แต่คนเดียว ทุกคนทราบ
ได้
นี่แหละภารกิจ
เยี่ยม
ขอทุกคนโชคดี
Yes sir
และมีชีวิตกลับมา
Yes sir
Sir yes sir
Yes sir ซีซีก็ให้พวกกูรอนานโพดไอ้เหี้ย
Yes sir.
ไอ้บอสไปสร้างที่ใหม่ไปเลยนะไอ้ตรงนั้นน่ะมึงสร้างเลยนะ
เดี๋ยวเอาของให้พร้อมก่อนพี่ค่อยย้าย
อ่า
เพราะว่าหินตอนนี้หายากยาก
เออ เปิดประตูมึงทำประตูอีกชั้นหนึ่งดีไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวออกไปจ้าเอ๋แม่งมายัดบ้านอีก ทำสามเหลี่ยมอ่ะ ไอ้คนที่แจ้งนี่โคอีเก่าเหรอ่ะไอ้เปิด
ใช่ครับลุงเขาแก๊งเพียวเป็นโคอีเก่า
ใช่เหรอ
ถ้ามีโคอีเก่า
เดี๋ยว
น่าจะ สามสี่คนอะแต่เห็นรอบนั้นเต็มอยู่นะ พี่เสือก็ใส่นะเสื้อจำได้อยู่
ใช่เหรอ
นะพี่เสือก็อยู่ครับ
เขาเล้าไงเล้ากันมาในงัดร้านนานแล้วครับสักพักละ
เขาเล้าเราไม่หยุดเลยเขาเล้าเราไม่หยุดเลยครับ
กับพวกเราเหรอ อ๋อ
เขาชอบมาร้องเพลงให้ฟังอะลุง
ถ้าลุงไปตีพี่เสืออาจจะมานะครับ ตลอดเต็ม40นี่
ใช่เหรอ
ผมว่ามาแน่นอนครับ
มันสูตรสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
นั่นเหรอ
ชมพูแบบบานเย็นเลยครับ
ไอ้เหี้ยกว่าจะเล่นรัดแม่งไอซีมาให้รออะไรวะเนี่ยฮัลโหลดีซี พี่โนไปไหนเนี่ยนานจัดเลย
น่าจะกำลังมาครับอันนี้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เห็นไหมว่า JAK เลย เปิดประตูหน่อยครับ
พี่มินพี่มินพี่มิน พี่มินคุยด้วยหน่อย
ฮะ
ว่าไง เป็นไรเนี่ย ล่าเริงแท้วันนี้มึงเนี่ย
ครับลุง รอเวลาคุกครับ ลุงไปไหนมาครับ
ไปไหนหมายถึงรอคุยกับดีซี
ไม่เขาคุยกันตรง
ไม่ก็ตอนนั้นคุยข้างใน
มึงระบดแบนแล้วเหรอที่นู่นอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจากกันแล้วสินะ
ก็เออลุงยังผมไม่ไปครับลุงผมยังไม่ไปครับ คือผมไปแค่ขึ้นของครับยังไม่ได้เข้าแก๊งอะไรเลยครับ
อ่า
น้องๆออกไป13คนอ่ะ
มีอะไรช่วยบอกกัน
อยากให้จะขอลุงมาไปช่วยชิงบ้านได้ไหมครับ วันเดียวครับวันเดียวครับลุง
มึงจะเอาไปกี่คน
สามคนครับสามคน
ก็มีไอ้แฟรงค์ใช่ไหมล่ะมีไอ้เวท
อ่าแฟงผมขึ้นอาวุธให้แล้วครับกับสุพัฒน์กับเวทเขาก็มาช่วยครับ
อืม ได้ชิงบ้านได้
แล้วขอลุงขอลุงกับพี่ตีเหมือนเดิมครับ น่าจะเป็นโหมดเดิมอะครับลุง
ได้ ก็เป็นห้าคนปะ
ใช่ครับลุง
นั่นเดี๋ยวกูต้องไปขึ้นปืนบวกสี่ก่อนปะวะจำไม่ได้วะ
มาได้เลยครับผมมีของบวกให้ลุงเต็มเลย
ได้บวกกูได้บวกอะไรนั่น
ได้เรื่อยๆอ่ะลุง
มันยิงล้อได้อะ บวกสี่ปะ
ใช่ครับบวกสี่ครับลุง
เออเร็วแค่บวกสี่เดี๋ยวไปขึ้นได้มีปัญหาเดี๋ยวไปช่วยได้วันไหนก็บอกแล้วกันบอกล่วงหน้าก่อนนะว่าวันที่เท่าไหร่
ครับขอบคุณครับ ได้ครับลุงได้ครับน่าจะสิ้นเกือบสิ้นเดือนนะครับ
โอเค
แต่ไม่รู้ว่าลุงอยู่ไหมลุงจะพักวันไหน
มาได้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 ถ้ามึงอะมาได้
ขอบคุณครับ ลุง ผมไปคนเดียวอาวุธมาตั้งบวกห้าของผมบวกห้าหมดเลย
ใช่หรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งเดือดนะกูจะบอกให้ไอ้เหี้ยของที่นู่นอย่างแพงอ่ะขนาดกูเข้าไปเติม150,000มั้งหรือ200,000เนี่ยกูจำไม่ได้กูยังได้บวกสามอยู่เลยไอ้เหี้ย
กาชาล็อตนี้มันดีครับลุงมันดีมันดีผมโอ
อ๋อ ไม่มันก็ดีแหละไอ้เหี้ยรอบก่อนไอ้เหี้ยตั้มอ่ะน่าจะเอาของกูไปสัตว์ ของกูเลยมันเลยหายไง แล้วตั้มอ่ะน่าจะจิกของกูไอ้สัตว์
ตัดคือตอนนี้มันอันนี้ครับลุงมันได้ง่ายครับแบบว่าเติมแค่แพ็ค499มันเล่นได้ตลอดแบบ
เอา เรื่องของคุก เมื่อไหร่พี่โนมาวะไอ้เหี้ยกูได้กี้กูถามไปถามทีซีพี่โนจะมาไหมครับและไอ้เหี้ยแล้วมีคนตอบมาว่าเรื่องอะไรครับแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยมึงลืมแล้วเหรอ
เออ เอาวันนี้ลงเอาวันนี้เนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องเลย
แล้ว